อาจารย์ผม
ครับ
ยังไม่คุ้นกับชื่ออาจารย์ชื่ออาจารย์นัท
ผมชื่อชัยวัฒน์ครับชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์ชัยวัฒน์เนาะ เอายังไงดีนะ สวัสดีครับ ช่างสำราญนะครับ จากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับนำเครื่องสับหญ้ารุ่นส้มหล่นนะครับ มอเตอร์3แรงตัวนี้รุ่นละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ ผมลูกค้าสั่งได้ ให้ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอสังขะ ตรงนี้ตำบลอะไรจ๊ะ
ครับ ตำบลบ้านชบครับ
ตำบลบ้านชบนะครับ
บ้านชบ
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม ก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่
ครับครับครับได้ครับ
ให้ <coughs> ความไว้วางใจเนาะจากสินค้าทางโรงกลึงนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณคร
ครับขอับคุณครับ
บขอบคุณครับ
ช่างช่างยังไม่ได้แนะนำตัวเครื่องเลย
อ๋อตัวเครื่องเหรอครับ
เป็นอะไรยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นรุ่นส้มหล่นนะครับ มีระบบลูกรีด2ตัวบนล่าง ความพิเศษของเขาก็คือ คุณลูกค้าสั่งได้ สั่งว่า ให้ทำแบบละเอียดยิบหรือธรรมดา ฐานใหญ่ครับ มีที่วางเครื่องยนต์คูโบต้าได้
เหรอ
ตั้งแต่ 9 แรงยัน 13 แรงเลยนะครับ รุ่นนี้คุณลูกค้าสามารถดัดแปลงใช้กับรถไถนั่งขับก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งอันนี้ดัดแปลงให้ได้หมด นะครับผม
อบตยันมา
ลูกค้ามีอะไรสงสัยไหมครับ คนใช้งาน
เครื่องยันมา
อาจารย์
ครับก็ไม่มีเพราะว่า
เดี๋ยวค่อยถามเนาะ
เคยใช้เครื่องมาถ้ามีอะไรก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็โทรศัพท์ได้
อ๋อได้ใกล้กัน
เพราะว่ารับประกัน1 ปีอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงจ้างน้ำลาน
<laughs> โอเคไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ดูอยู่บ่อยๆดูอยู่ทุกวันเองเอาส้มหล่นเลยทำไมนึกว่าผลิตส้มปี๊ดมาก่อนจริงๆแล้วกลับกลายผิดคาดว่าผลิตส้มหล่นมาก่อน
ครับผม ครับผม
ตัวใหญ่ก่อนนึกว่าจากเล็กไปใหญ่นี่จากใหญ่ไปเลย
พิจารณาก่อน อย่าเลยไล่ไปหาเลย
ลด drop ราคาลงมาให้ลูกค้าได้เลือก
ให้เหมาะสม
ครับ
กับสถานการณ์ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ได้ได้ ครับ
เครื่องมันยังเป็นที่